คำพูดคือพลังที่มองไม่เห็น แต่สามารถสร้างหรือทำลายความสัมพันธ์ได้ในพริบตา หลายครั้งเราอาจคิดว่าเป็นเพียงคำพูดเล่น ๆ หรือประโยคที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่สำหรับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นแฟน เพื่อนสนิท หรือพี่น้อง คำพูดเหล่านั้นอาจกลายเป็นบาดแผลลึกที่ยากจะลบเลือนออกไปได้ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการกระทำเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรู้จักเลือกใช้คำพูดที่เติมเต็มหัวใจของกันและกันด้วย วันนี้เราจะมาคุยกันอย่างตรงไปตรงมาในเชิงจิตวิทยา ว่ามี 10 คำพูดต้องห้าม ที่ไม่ควรพูดกับคนที่เรารัก เพราะมันอาจทำลายความไว้ใจ ความอบอุ่น และความผูกพันที่เราสร้างมานานโดยไม่รู้ตัว
คำพูดแรก การตำหนิหรือต่อว่าคนที่เรารักต่อหน้าคนอื่น การตำหนิหรือการต่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกความสัมพันธ์ต้องพบเจอ แต่สิ่งที่สำคัญคือ วิธีการและสถานที่ที่เราเลือกใช้ หากคุณตำหนิคนที่คุณรักต่อหน้าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่คนแปลกหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความรู้สึกผิด แต่คือความอับอาย และการถูกลดทอนคุณค่าในตัวเอง ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์ทุกคนต่างต้องการการยอมรับ และการรักษาศักดิ์ศรี เมื่อถูกตำหนิในที่สาธารณะ ความรู้สึกเหล่านี้จะถูกทำลายลงทันที ลองนึกภาพว่าคนรักของคุณพยายามทำบางสิ่งอย่างเต็มที่ แต่คุณกลับพูดเสียงดังตำหนิเขาต่อหน้าคนอื่น แม้คำพูดนั้นจะจริง แต่สิ่งที่เขารับรู้คือ คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา และคุณเลือกทำให้เขาเสียหน้า ผลลัพธ์คือความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ความไว้ใจที่เคยมีจะค่อยๆหายไป สิ่งที่ควรทำคือ หากคุณไม่พอใจ หรืออยากให้เขาปรับปรุง ควรเลือกเวลาที่เป็นส่วนตัว ใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวล และพูดด้วยความตั้งใจที่จะสร้าง ไม่ใช่ทำลาย เช่น เรารู้ว่าเขาตั้งใจนะ แต่ถ้าลองทำแบบนี้อาจจะดีกว่า การพูดเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาเปิดใจฟังเท่านั้น แต่ยังทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยู่ข้างเขาไม่ใช่ยืนตรงข้าม ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การหาคนผิด แต่คือการหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน ดังนั้นจงจำไว้ว่าการตำหนิในที่สาธารณะ คือการทำลายความรักโดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่ควรทำคือเก็บคำพูดเหล่านั้นไว้พูดในที่ที่มีเพียงคุณกับเขาเท่านั้น การเลือกสถานที่และวิธีการพูด คือกุญแจสำคัญที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงและยั่งยืน คำพูดที่สองคำว่า คุณโชคดีจริงๆ คำพูดนี้ฟังเผินๆอาจดูเหมือนคำชม แต่ในเชิงจิตวิทยา มันสามารถตีความได้ว่าเป็นการลดทอนความพยายามของอีกฝ่าย เพราะแทนที่จะยอมรับว่าเขาประสบความสำเร็จจากความตั้งใจและความสามารถ คุณกลับโยนเครดิตทั้งหมดให้กับโชค ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าความเหนื่อยยากที่ผ่านมาถูกมองข้าม ตัวอย่างเช่น เพื่อนของคุณสอบติดมหาวิทยาลัยที่เขาใฝ่ฝัน หลังจากทุ่มเทอ่านหนังสือมาหลายเดือน แต่คุณกลับพูดว่า โชคดีจังเลยนะที่สอบติด คำพูดนี้อาจทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามของเขาไม่มีค่า ทั้งที่จริงแล้วเขาอาจผ่านคืนที่อดนอนนับร้อย เพื่อมาถึงจุดนี้ ในทางจิตวิทยา มนุษย์ต้องการการยอมรับในความสามารถมากกว่าการถูกมองเป็นผลลัพธ์ของโชค ดังนั้นสิ่งที่ควรพูดคือ เราภูมิใจในความพยายามของคุณมากเลย หรือคุณเก่งจริง ๆ ที่ทำสำเร็จได้ คำพูดเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามของเขามีค่า การพูดว่า คุณโชคดีไม่ได้ผิดเสมอไป หากใช้ในบริบทที่เหมาะสม เช่น การรอดพ้นจากอุบัติเหตุ แต่เมื่อพูดถึงความสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม คำนี้อาจกลายเป็นการบั่นทอนกำลังใจโดยไม่ตั้งใจ ดังนั้น หากคุณอยากให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น จงเลือกคำพูดที่สะท้อนถึงการเห็นคุณค่าในความพยายามของอีกฝ่าย เพราะทุกความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความตั้งใจ ความอดทน และความพยายามที่ควรได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง
คำพูดที่ 3 อย่าเอาความล้มเหลวของคนอื่นมาพูดเล่น ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิต แต่สิ่งที่แตกต่างคือวิธีที่เรามองและจัดการกับมัน สำหรับบางคน ความล้มเหลวคือบทเรียนที่มีค่า แต่สำหรับอีกหลายคน มันคือบาดแผลที่ยังไม่หายดี การนำความล้มเหลวของคนอื่นมาพูดเล่น หรือล้อเลียนจึงไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นการซ้ำเติมและทำให้บาดแผลนั้นลึกขึ้นกว่าเดิม ในเชิงจิตวิทยา ความล้มเหลวเชื่อมโยงกับความรู้สึกด้อยค่า และความไม่มั่นคงในตัวเอง เมื่อใครสักคนถูกหยิบยกความผิดพลาดของเขามาเป็นเรื่องขำขัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือการตอกย้ำความรู้สึกเหล่านั้น และทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่เคารพความพยายาม หรือความเจ็บปวดที่เขาผ่านมา ยิ่งถ้าคนที่พูดคือคนใกล้ตัว เช่น แฟน เพื่อนสนิท หรือพี่น้อง ผลกระทบยิ่งรุนแรง เพราะเขาคาดหวังว่าคุณจะเป็นที่พึ่ง ไม่ใช่คนที่ทำให้เขาเจ็บปวดมากขึ้น ลองนึกภาพว่า เพื่อนของคุณเคยล้มเหลวในการทำธุรกิจ เขาอาจเสียเงิน เสียเวลา และเสียความมั่นใจไปมาก แต่คุณกลับหยิบเรื่องนั้นมาล้อเล่นต่อหน้าคนอื่น แม้คุณจะคิดว่าเป็นการหยอกล้อ แต่สำหรับเขา มันคือการตอกย้ำความเจ็บปวด และทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจ ไม่เห็นใจ และไม่เคารพความพยายามของเขาเลย สิ่งที่ควรทำแทนคือการให้กำลังใจและย้ำเตือนว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นก้าวแรกของการเรียนรู้ เช่น คุณอาจพูดว่า ครั้งนั้นมันอาจไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่เราเชื่อว่าคุณมีศักยภาพที่จะทำได้ดีกว่าในครั้งหน้า คำพูดแบบนี้จะช่วยให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่เข้าใจ และพร้อมอยู่เคียงข้าง ไม่ใช่คนที่ซ้ำเติม ดังนั้น หากคุณอยากรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง จงหลีกเลี่ยงการนำความล้มเหลวของคนอื่นมาพูดเล่น เพราะสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก อาจเป็นเรื่องใหญ่ในใจของเขา และอาจทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีต้องพังลง เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ คำพูดที่ 4 ห้ามพูดข่มว่าตัวเองดีกว่าเขา ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การแข่งขันว่าใครเหนือกว่าใคร แต่คือการเดินเคียงข้างกันและสนับสนุนกัน การพูดเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เรารัก ในลักษณะที่ทำให้เขารู้สึกด้อยกว่า เป็นการทำลายความมั่นใจ และความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองของเขาโดยตรง ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์ทุกคนต่างต้องการการยอมรับ และการเห็นคุณค่าจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะจากคนที่รักและไว้ใจ เมื่อคุณพูดว่า ฉันเก่งกว่าเธอ หรือถ้าเป็นฉัน ฉันคงทำได้ดีกว่า สิ่งที่อีกฝ่ายได้ยินไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบ แต่คือการบอกว่า เธอไม่ดีพอ และเธอไม่มีค่าเท่าฉัน ผลลัพธ์คือความรู้สึกเจ็บปวด ความน้อยใจ และการสร้างกำแพงทางอารมณ์ขึ้นมาระหว่างคุณกับเขา ลองนึกภาพว่าเพื่อนของคุณพยายามทำอาหารให้คุณ แต่รสชาติอาจไม่อร่อยเท่าที่หวัง หากคุณพูดว่า ถ้าเป็นฉันทำคงอร่อยกว่านี้แน่ คำพูดนี้จะทำให้เขารู้สึกว่า ความตั้งใจและความพยายามของเขาถูกมองข้ามทันที ทั้งที่สิ่งที่เขาต้องการคือการได้รับการชื่นชมในความพยายาม ไม่ใช่การถูกเปรียบเทียบ สิ่งที่ควรทำคือการให้กำลังใจ และชื่นชมในสิ่งที่เขาทำแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ เช่น เราชอบที่คุณตั้งใจทำให้มากเลย หรือครั้งหน้าลองเพิ่มเกลืออีกนิด น่าจะอร่อยขึ้น คำพูดเหล่านี้จะช่วยให้เขารู้สึกว่า คุณเห็นคุณค่าในความพยายามของเขา และพร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการที่ใครเก่งกว่าใคร แต่เกิดจากการที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่า ตัวเองมีคุณค่า และได้รับการยอมรับ ดังนั้น จงหลีกเลี่ยงการพูดข่มว่าตัวเองดีกว่าเขา เพราะมันไม่เพียงแต่ทำลายความมั่นใจของอีกฝ่าย แต่ยังทำลายความรักและความไว้ใจที่คุณทั้งคู่สร้างมาด้วย
คำพูดที่ 5 อย่าพูดหักหน้าคนที่เรารัก การหักหน้าหมายถึงการทำให้อีกฝ่ายเสียศักดิ์ศรี หรือรู้สึกอับอายต่อหน้าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการพูดแทรก การล้อเลียน หรือการเปิดเผยข้อผิดพลาดของเขาในเวลาที่ไม่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่ในเชิงจิตวิทยาแล้ว มันคือการทำลายความมั่นใจ และความรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์โดยตรง มนุษย์ทุกคนต่างต้องการพื้นที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัย โดยเฉพาะกับคนที่รักและไว้ใจ หากคุณคือคนที่ควรจะเป็นที่พึ่ง แต่กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เขาอับอายต่อหน้าคนอื่น ความรู้สึกเชื่อใจจะถูกสั่นคลอนทันที ตัวอย่างเช่นหากแฟนของคุณพูดผิดในวงสนทนา แล้วคุณรีบพูดแก้ด้วยน้ำเสียงประชดประชันต่อหน้าคนอื่น แม้คุณจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับเขามันคือการถูกลดคุณค่า และถูกทำให้รู้สึกด้อยกว่า สิ่งที่ควรทำคือหากคุณเห็นว่าอีกฝ่ายพูดหรือทำอะไรผิดพลาด ให้เลือกเก็บไว้พูดกันทีหลังในที่ส่วนตัว หรือหากจำเป็นต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นจริง ๆ ก็ควรใช้วิธีที่นุ่มนวลและไม่ทำให้เขารู้สึกเสียหน้า เช่น อ๋อ น่าจะหมายถึงแบบนี้ใช่ไหม โดยไม่ทำให้เขาถูกมองว่าโง่หรือผิดพลาดต่อหน้าคนอื่น ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การทำให้อีกฝ่ายดูแย่เพื่อให้ตัวเองดูดี แต่คือการช่วยการรักษาหน้ากันและกันในทุกสถานการณ์ เพราะเมื่ออีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณคือที่ปลอดภัย เขาจะยิ่งเปิดใจและไว้ใจคุณมากขึ้น คำพูดที่ 6 ห้ามพูดว่า ก็เพราะเธอ โยนความผิดทั้งหมดให้อีกฝ่าย หนึ่งในคำพูดที่ทำลายความสัมพันธ์ได้รุนแรงที่สุดคือการโยนความผิดทั้งหมดให้อีกฝ่ายด้วยประโยคที่ขึ้นต้นว่า ก็เพราะเธอ เพราะในเชิงจิตวิทยา มันคือการปิดกั้นการสื่อสาร และทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเองเป็นแพะรับบาปอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณพูดว่า ก็เพราะเธอทำแบบนี้ไง เราถึงล้มเหลว สิ่งที่อีกฝ่ายได้ยินไม่ใช่แค่การตำหนิ แต่คือการบอกว่าทุกอย่างผิดเพราะเธอ ซึ่งทำให้เขารู้สึกหมดคุณค่า และไม่อยากมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอีกต่อไป ผลลัพธ์คือความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการโทษกันไปมา แทนที่จะร่วมมือกันหาทางออก ในความเป็นจริงปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์มักไม่ได้มาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน หรือปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ การโยนความผิดให้อีกฝ่ายเพียงอย่างเดียวจึงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แต่เป็นการทำให้ปัญหาลุกลาม สิ่งที่ควรทำคือเปลี่ยนจากการใช้คำว่า ก็เพราะเธอ เป็น เราจะทำยังไงดี หรือเรามาช่วยกันหาทางแก้ดีกว่า การใช้คำว่าเราแทนเธอจะช่วยสร้างบรรยากาศของการร่วมมือ และทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า คุณไม่ได้ทิ้งเขาไว้ลำพัง แต่พร้อมจะเผชิญปัญหาไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการหาคนผิด แต่เกิดจากการหาทางออกที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเติบโตไปด้วยกัน ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงการโยนความผิดทั้งหมดให้อีกฝ่าย เพราะมันไม่เพียงแต่ทำลายความรัก แต่ยังทำลายความรู้สึกเป็นทีมที่ควรจะมีในทุกความสัมพันธ์
คำพูดที่ 7 ห้ามพูดประชดประชันกับคนที่เรารัก คำพูดประชดประชันอาจดูเหมือนเป็นการหยอกล้อ หรือการพูดเล่น แต่ในความจริงแล้ว มันคือการสื่อสารเชิงลบ ที่แฝงไปด้วยการดูถูก และการไม่เคารพอีกฝ่าย ในเชิงจิตวิทยา การประชดประชันทำให้ผู้ฟังรู้สึกสับสน เพราะแม้คำพูดจะฟังเหมือนเล่น แต่โทนเสียงและความหมายที่ซ่อนอยู่ กลับทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด และไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ โดยตัวอย่างเช่น หากแฟนของคุณลืมทำบางสิ่ง แล้วคุณพูดว่าเก่งจริง ๆ เลยนะทำอะไรไม่เคยพลาดเลย แม้จะเป็นคำพูดที่ฟังเหมือนชม แต่ในความจริงคือการเสียดสีที่ทำให้เขารู้สึกผิดและด้อยค่า การประชดประชันเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำลายบรรยากาศ แต่ยังทำให้ความไว้ใจและความรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ลดลง สิ่งที่ควรทำแทนคือการสื่อสารตรงไปตรงมาอย่างอ่อนโยน หากคุณไม่พอใจ ควรพูดออกมาตรงๆ ด้วยน้ำเสียงที่สงบ เช่น เรารู้สึกไม่สบายใจที่คุณลืมทำสิ่งนี้ การพูดตรงๆ จะช่วยให้อีกฝ่ายเข้าใจความรู้สึกของคุณ โดยไม่รู้สึกว่าถูกเสียดสี หรือถูกทำให้ด้อยค่า ความสัมพันธ์ที่ดีต้องการความจริงใจ และการสื่อสารที่ชัดเจน ไม่ใช่การใช้คำพูดประชดประชันที่สร้างความเจ็บปวดโดยไม่จำเป็น ดังนั้น หากคุณอยากรักษาความรักให้มั่นคง จงเลือกใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมาและอ่อนโยน แทนการประชด คำพูดที่ 8 ห้ามพูดเปรียบเทียบกับคนอื่น หนึ่งในคำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกมากที่สุด คือการเปรียบเทียบคนที่เรารักกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับเพื่อน แฟนเก่า หรือแม้แต่คนในครอบครัว เพราะในเชิงจิตวิทยา การเปรียบเทียบทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ และไม่มีคุณค่าในแบบที่เป็น โดยตัวอย่างเช่น หากคุณพูดว่าทำไมเธอไม่เก่งเหมือนเพื่อนคนนั้นบ้าง หรือแฟนเก่าของเรายังทำได้ดีกว่าเลย คำพูดเหล่านี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง เพราะแทนที่จะได้รับการยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เขากลับถูกลดคุณค่า และถูกบังคับให้แข่งขันกับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง สิ่งที่ควรทำคือการมองเห็นคุณค่าในตัวเขาในแบบที่เขาเป็น และให้กำลังใจในการพัฒนา เช่น เรารู้ว่าคุณพยายามเต็มที่แล้ว และเราภูมิใจในตัวคุณมาก หรือถ้าคุณอยากจะลองพัฒนาตัวเอง เราพร้อมจะอยู่ข้างๆคุณ คำพูดเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ โดยไม่ทำให้เขารู้สึกด้อยค่า
ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร แต่เกิดจากการยอมรับและสนับสนุนกันในแบบที่เป็น ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงการพูดเปรียบเทียบ เพราะมันไม่เพียงแต่ทำลายความมั่นใจของอีกฝ่าย แต่ยังทำลายความรักและความไว้ใจที่คุณทั้งคู่สร้างมาด้วย
คำพูดที่ 9 ห้ามพูดว่า เธอไม่เคยทำอะไรถูกเลย ประโยคนี้เป็นหนึ่งในคำพูดที่รุนแรงที่สุด เพราะมันไม่ใช่เพียงการตำหนิเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่คือการเหมารวมทั้งหมดในตัวอีกฝ่าย ว่าไม่มีคุณค่าและไม่เคยทำอะไรดีเลย ในเชิงจิตวิทยาคำพูดลักษณะนี้คือการโจมตีตัวตน character attack ซึ่งทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในทุกด้าน และไม่เป็นที่ยอมรับในสายตาของคนที่รัก เมื่อคุณพูดว่า เธอไม่เคยทำอะไรถูกเลย สิ่งที่อีกฝ่ายได้ยินคือ เธอไม่มีค่าในความสัมพันธ์นี้ และไม่ว่าทำอะไรก็ไม่ดีพอสำหรับฉัน ผลลัพธ์คือความรู้สึกหมดหวัง และการปิดกั้นตัวเองจากคุณ เพราะเขาจะคิดว่าไม่ว่าพยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันได้รับการยอมรับ สิ่งที่ควรทำแทนคือ การโฟกัสไปที่พฤติกรรมเฉพาะ ไม่ใช่การเหมารวมทั้งตัวตน เช่น ครั้งนี้อาจจะยังไม่ถูกต้อง แต่เรามาลองหาวิธีแก้ด้วยกัน หรือเรารู้ว่าคุณตั้งใจนะ แต่อาจจะต้องปรับอีกนิด คำพูดเหล่านี้จะช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า คุณยังเห็นคุณค่าในตัวเขา และพร้อมจะสนับสนุนให้เขาพัฒนา ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการตัดสินว่าใครถูกหรือผิดเสมอไป แต่เกิดจากการให้โอกาสกันและกัน ในการเรียนรู้และเติบโต ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่เหมารวม เพราะมันไม่เพียงแต่ทำลายความมั่นใจของอีกฝ่าย แต่ยังทำลายความรักที่คุณทั้งสองสร้างมาด้วย คำพูดสุดท้าย 10 ห้ามพูดว่า ถ้าไม่มีฉัน เธอคงไม่มีวันนี้ คำพูดนี้อาจดูเหมือนการย้ำเตือนถึงความช่วยเหลือที่คุณเคยให้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือการลดทอนคุณค่าของอีกฝ่าย และทำให้เขารู้สึกว่า ความสำเร็จทั้งหมดไม่ได้มาจากตัวเอง ในเชิงจิตวิทยาคำพูดลักษณะนี้ คือการกดทับ domination ซึ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณและด้อยค่า เมื่อคุณพูดว่า ถ้าไม่มีฉัน เธอคงไม่มีวันนี้ สิ่งที่อีกฝ่ายได้ยินคือ ความสำเร็จของเธอไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นของฉัน ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่า ความพยายาม ความเหนื่อยยาก และความสามารถของเขาถูกมองข้ามทั้งหมด ผลลัพธ์คือความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความกดดัน และความไม่เท่าเทียม สิ่งที่ควรทำแทนคือการให้กำลังใจและยอมรับความสามารถของเขา เช่น เราดีใจที่ได้อยู่เคียงข้างคุณในเส้นทางนี้ หรือคุณเก่งมากที่ทำสำเร็จได้ เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ คำพูดเหล่านี้จะช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า คุณเห็นคุณค่าในตัวเขา และพร้อมจะสนับสนุนโดยไม่ลดทอนความสำเร็จของเขา ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการย้ำเตือนว่าใครเป็นหนี้ใคร แต่เกิดจากการยอมรับและสนับสนุนกันอย่างเท่าเทียม ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงการพูดว่า ถ้าไม่มีฉัน เธอคงไม่มีวันนี้ เพราะมันไม่เพียงแต่ทำลายความมั่นใจของอีกฝ่าย แต่ยังทำให้ความรักกลายเป็นความกดดันที่บั่นทอนหัวใจทั้งสองฝ่าย
เมื่อเรามองย้อนกลับไปในทั้ง 10 ส่วนที่ผ่านมา จะเห็นได้ชัดว่าคำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิด มันสามารถสร้างกำลังใจ เติมเต็มความรัก และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน หากใช้ผิดที่ผิดเวลา หรือเลือกคำพูดที่ไม่เหมาะสม มันก็สามารถทำลายความไว้ใจ และความผูกพันที่เราสร้างมานานได้ในพริบตาเดียว สิ่งที่คุณได้รับจากการเรียนรู้ 10 คำพูดต้องห้าม ไม่ใช่เพียงแต่การหลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ แต่คือการตระหนักถึงความสำคัญของการสื่อสารเชิงบวก การเลือกใช้คำพูดที่อ่อนโยน และจริงใจจะช่วยให้คนที่คุณรักรู้สึกปลอดภัย ได้รับการยอมรับ และพร้อมจะเติบโตไปกับคุณ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหาเลย แต่เกิดจากการที่ทั้งสองฝ่าย รู้จักพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ และเคารพซึ่งกันและกัน จงจำไว้ว่า คนที่เรารักไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบจากเรา แต่ต้องการความจริงใจ ความใส่ใจ และคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีคุณค่าในแบบที่เขาเป็น ทุกครั้งที่คุณเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง คุณกำลังสร้างสะพานแห่งความรัก และความไว้ใจที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ติดตามจนจบ หวังว่าบทความนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณนำไปใช้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่น และยั่งยืนกับคนที่คุณรัก เพราะคำพูดที่ดีไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของอีกฝ่าย แต่ยังเปลี่ยนแปลงคุณภาพของความสัมพันธ์ทั้งชีวิตได้ ขอบคุณมากครับ